ได้เจอไม่ปลาไม่เห็นะบบนะตกปลาในกระป๋องอ่ะปลาเปอร์มีที่ไหนอะ่ะบา้าอ่หนักนะมึงอะ่ะเป็นเอามากกูสงสารมึงจริงๆเอออืม ม่จะไปไหนเนี่ยอ้าวกลับบ้านไงสวัตด์กลับบ้านแล้วจอดไป้เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ,อะไฟแดงไม่เห็นไงมองเหน็นว่าไฟแดงให้สวัตด์ <c oughs> ไฟแดงโอ้โหไปหมดแล้วมึงอ่ะทั่วสมองแล้วนะกรใจายไหมบ้าแล้วมึงอ่ะต้องใช้ไฟช็อตแล้วนะสีหายอ่ะไฟหนักนะไฟเขียวแล้วนั่น่ะ ไปเขียวแล้ว<อ>ไฟแดงไฟแดงเขลึ่งอะไรสัสเขาเลือกนะมึงอ่ะมึงพาไฟแดงให้ตำรวจจับกูหรอโหเดี๋ยวกูแบมกมน้เลยสัสเขาเลึ่งแล้วฟงคอมหือคุณหญิงโอ้โหเมียมารับเลยในสัโคตรสวย